ก่อนจะไปรับชมก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ขอฝากเครดิตผู้แปลไว้ด้วย เอาละเข้าเรื่อง ท่านฟาฟิเมียกลับมามีชีวิต คนคนนี้เป็นใครกันแน่นะ เออคือ คุณใช้เวทมนต์คืนชีพโดยที่ไม่ได้ใช้แท่นบูชาและเครื่องสังเวยได้ยังไงกัน คือ ใช่ เมื่อเร็วๆนี้เวทคืนชีพที่ตายแล้วถูกห้ามใช้ในดินแดนมนุษย์นี่นะ เพราะเผ่ามนุษย์และของที่ใช้ล่ะนะ ฉันใช้เวทชุบชีวิตประมาณ หนึ่งพัน คนต่อวัน ตั้งแต่อัตราการเกิดของเผ่าปีศาจต่ำ ฉันมีหน้าที่ที่ต้องชุบชีวิตทหารที่ตายแล้วทุกวัน ชุบชีวิต อ่า ขี้เกียจ จะมากเกินไปแล้วนะเฟย การทำงานหนักแบบนี้ทำให้ฉันไม่มีแรงที่จะเข้าสนามรบ เลยทำให้ค่าประสบการณ์ที่ได้เป็นศูนย์ และก็เลเวลหนึ่งตลอดไป หลังจากนั้นก็โดนไล่ออก สติออกจากร่าง เฮ้ เธอโชคดีนะที่ร่างกายของเธอไม่เป็นอะไรมากน่ะ ฉันดีใจที่มาทันเวลานะ ขอบ ขอบคุณนะท่านนักบุญ ฉันไม่ใช่นักบุญ แต่ฉันเป็นปีศาจ และเป็นหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์ แต่มันเจ็บอ่ะ เออ ลืมไปว่ามันฟื้นฟูแค่บางส่วน ฟาฟิเมีย ท่านนักบุญคะ เออ ช่วยถอดโซ่นี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม อ่า ได้เลย นี่มัน ขอบคุณนะชาลอนที่ช่วยฉันเอาไว้ ฉันขอโทษที่ทำให้เธอเจอสิ่งที่น่ากลัวแบบนี้น่ะ ฉันโอเค ฉันเข้าใจ ฉันน่ะอ่อนแอเกินไป ฉันรู้ ฉันเข้าใจ ตอนนี้พวกเรายังมีชีวิตอยู่ ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้พวกเรา ท่านฟาฟิเมีย ถ้าอยากจะขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณนักบุญที่อยู่ตรงนี้เถอะ เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอกลับมามีชีวิตใหม่นะ เอ๊ะ อ่า ขอโทษนะคะ ที่ฉันไม่ได้บอกชื่อให้ฟัง ชาลอนสตรอง ผู้รับใช้ของพระเจ้าค่ะ ส่วนฉันชื่อฟาฟิเมีย ฟรีเมีย อย่างที่เห็น ฉันมาจากเผ่าม้าป่าสีแดง ที่มาจากภูเขาทางใต้น่ะ ชาลอนสุดยอดมาก สตรีศักดิ์สิทธิ์ ตามคำทำนายของพระเจ้า นี่คือชื่อที่คนอื่นๆเรียกกันน่ะ สตรีศักดิ์สิทธิ์ ตามคำทำนายของพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่สตรีศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในดินแดนปีศาจหรอกเหรอ ขอบคุณสำหรับคำทำนายที่แม่นยำของเธอ ที่ทำให้กองทัพปีศาจได้รับความพ่ายแพ้ไป และเธอก็ยังดูเด็ก และสตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ก็เรียกเธอว่าผู้กล้า แต่เธอก็ไม่ได้สนใจมัน งั้นนายชื่ออะไรล่ะ ฉันชื่อแคป เอ๊ะ บ้าเอ้ย ฉันเกือบพูดชื่อจริงออกไปแล้วนะ ชื่อเขา ยินดีที่ได้รู้จักนะ ใช่ ท่านเขา ยินดีที่ได้รู้จักท่านเขา ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับสตรีศักดิ์สิทธิ์ และผู้กล้าในชีวิตใหม่ของฉันเลย ฉันคือปีศาจนะ และนั่นคือการผสมกันอย่างลงตัว ฉันจะขอให้เธอพาฉันไปที่เมืองละกัน และฉันก็จะอยู่กับพวกเธอ บางทีพวกเราควรออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะ ใช่ พวกเราควรออกไป วาซัสอาจจะกลับมาอีกก็ได้ และ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไม่จำเป็นหรอก ดูนี่นะ ดาบเขี้ยวมังกร ของวาซัส ฉันฆ่าเขาไปแล้วน่ะ ไม่จริง วาซาน่ะเลเวลตั้งหนึ่งร้อยสิบเลยนะ คุณต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆ คุณฆ่าเขา เดี๋ยวก่อนนะคะ ท่านเขาเลเวลเท่าไหร่นะคะ หืม เลเวลหนึ่ง ทำไมเหรอ นี่เล่นมุกใช่ไหม เฮ้อขออนุญาตนะคะ ท่านเขา อืม เวทประเมิน เออ เลเวลหนึ่ง อ่า เธอตกใจสุดๆไปเลยแฮะ คุณชนะเขาได้ยังไงน่ะ แย่ละสิ ไม่มีทาง อย่าบอกนะว่าคุณเป็น คนที่มีประสบการณ์มาก และเก่งด้านศิลปะการต่อสู้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ นั่นเป็นอย่างเดียวที่ฉันคิดได้ค่ะ คุณใช้วิธีนั้นในการเอาชนะคนชั่วแน่ๆเลย ไม่ ฉันมีประสบการณ์ขนาดนั้นแล้ว ทำไมฉันยังเลเวลหนึ่งอยู่ล่ะ เฮ้ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย เขา หืม อะไร ได้โปรด ฉันไม่ชอบที่จะไป ได้โปรด เฮ้ย ช่วยรับฉันเป็นลูกศิษย์ด้วยนะคะ และนั่นก็เป็นเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในชีวิตใหม่ของฉันในดินแดนมนุษย์ เริ่มต้นด้วยการเจอกับผู้กล้าและสตรีศักดิ์สิทธิ์ The Frontier Town อืมอืมชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์แบบ ยังไงก็ตาม ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับพวกเธอ ได้โปรด ฉันขอเป็นลูกศิษย์ที่น่ารักของคุณได้ไหม ฉันบอกเธอไปแล้วนะ ว่าตอนนี้น่ะ ฉันยังฝึกฝนตัวเองอยู่ ไม่มีทางที่จะไปฝึกเธอได้หรอก และนั่นคือสิ่งที่ฉันได้ตัดสินใจลงไปแล้ว เอาละฉันคิดว่าพวกเราต้องแยกทางกันแล้วละ ขอบคุณมากนะ ที่พาฉันมาที่เมืองนี้น่ะ ไม่เอา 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 ท่านเขา ฉันคิดว่าคุณมีแผนจะทำงานในเมืองนี้นะ อ่า ในกรณีแบบนั้นฉันคิดว่าพวกเราควรจะไปที่กิลด์กันนะ กิลด์เป็นสถานที่สำหรับมอบหมายและรับงานน่ะ เราสองคนคิดว่าเราจะไปที่นั่นเพื่อลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยนะ โอ้ งั้นไปกันเลย เดี๋ยวนะ แล้วพวกเธอจะไม่ไปเอาชนะจอมมารใช่ไหม พวกเรามีแผนที่จะทำแบบนั้น แต่ท่านฟาฟิเมีย เออ master ในตอนที่สู้กับวาซาสน่ะ ฉันตระหนักถึงอะไรบางอย่าง ฉันยังมีทักษะในการต่อสู้ไม่พอ แม้ว่าฉันจะสู้กับกองทัพจอมมารได้ แต่ฉันก็ยังไม่สามารถสู้กับปีศาจที่แข็งแกร่งแบบนั้นได้หรอก เธอเข้าใจถูกแล้วล่ะ จากมุมมองของฉัน ศักยภาพของฟาฟิเมียนั้นก็ยังไม่ดีมากนัก ยังไงก็ตาม เธอต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ เพราะอย่างนั้นพวกเราได้ตัดสินใจว่าฟาฟิเมียต้องได้รับประสบการณ์การต่อสู้ที่มากขึ้น เนื่องจากการทำตามคำขอต้องกำจัด monster และต้องเก็บชิ้นส่วนของมันด้วย ฉันเชื่อว่านั่นเป็นการผจญภัยที่ได้รับประสบการณ์มากที่สุดแล้วล่ะ เธอผิดแล้วชาลอน วิธีที่ได้ผลที่สุดคือ ต้องการฝึกฝนกับ master งั้นนั่นก็คือสิ่งที่เธอหมายถึง เราจะเดินไปด้วยกันจนถึงกิลด์ เข้าใจละ จนกว่าพวกเราจะไปถึงกิลด์ ว้าวเราจะได้ร่วมมือกับ master อีกแล้ว หน้าอกของเธอมันโดนอยู่นะ ตอนนี้ก็ตัดสินใจกันได้แล้ว งั้นตามฉันมาเลย ดูเหมือนจะอยู่แถวๆนี้นะ น่าสนุกจัง ดังเกินไปแล้วล่ะ อืม ยินดีต้อนรับสู่กิลด์ค่ะ ที่นี่คือกิลด์สินะ ถึงฉันจะทำภารกิจสำรวจดินแดนมนุษย์เสร็จแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาเลยนะ ตอนนี้ฉันกำลังหางานทำอยู่นะ ฮะ master คุณจะไม่เป็นนักผจญภัยเหรอ ใช่ ฉันจะไม่เป็น จนถึงตอนนี้ฉันฆ่าคนมันนับไม่ถ้วน แต่ตอนนี้ฉันต้องการที่จะจบวิถีชีวิตที่น่ากลัวแบบนั้น ฉันอยากจะทำงานที่ไม่มีการเอาเปรียบกัน กรุณาบอกชื่อของคุณมาด้วยค่ะ แคปโซ <coughs> เขา คือชื่อจริงของฉัน เขาไม่ใช่นามสกุล เอาล่ะค่ะ ท่านเขา พวกเราขอถามเกี่ยวกับผลการเรียนของคุณได้ไหม ฮะ ผลการเรียน แล้วก็ความสามารถของคุณด้วยค่ะ ฐานะทางปัจจุบันของคุณเป็นอะไร หากคุณมีของอย่างเช่นจดหมายแนะนำ คุณสามารถให้ ฉันเดาว่าคุณไม่น่าจะมีของแบบนั้นนะคะ ฉันต้องขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ หากเป็นอย่างนั้นงานที่เราสามารถให้คุณได้ก็คือ ไม่มีงานสำหรับฉันเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะคะ อ่า เกี่ยวกับงานนี้ คนให้อาหารแมวค่ะนะฮะ คนให้อาหารแมวเหรอ รายได้เท่าไหร่ล่ะ แมวบางตัวอาจจะได้รายได้มากกว่านั้นนะคะ โอ้ ขอบคุณ นั่นเป็นอย่างเดียวที่ฉันอยากจะได้ยินนะ อ่า ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีอะไรเลย คุณสามารถเป็นนักผจญภัยด้วยการทดสอบง่ายๆนะคะ คุณสามารถเพิ่มแรงของคุณได้และสามารถอาศัยอยู่บ้านหรูๆได้นะคะ นักผจญภัย ฮึ อือหือ แง่ เฮ้ย ก็ได้ฉันจะเป็นนักผจญภัยเอื้อ อือฮึ เนี่ย โอ้โห พวกเรามี master เป็นนักผจญภัยแล้ว เฮ้ย อย่าทำแบบนั้นในที่สาธารณะสิ ฉันต้องวางแผนออกจากอาชีพนี้ แล้วก็หลีกเลี่ยงสองคนนี้ซะ ตอนนี้ได้เวลาทดสอบแล้ว พวกเราต้องไปเช็คคุณสมบัติที่จะเป็นนักผจญภัย คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คุณแค่ต้องวางมือลงบนลูกแก้วเวทมนต์ นี่คือการทดสอบงั้นหรือ มันดูไม่ค่อยดีเลย ถ้าเราถูกประเมินว่ามีพลังเวทสูงแล้วก็ คนอื่นอาจจะมองเราว่าเป็นปีศาจ โอเค งั้นฉันจะเป็นคนทดสอบ คนแรกเอง ตอนนี้ฉันเห็นด้วยตาของตัวเองแล้วว่า อุปกรณ์เวทมนต์ชิ้นนี้มันอยู่ระดับไหน เธอต้องการที่จะเป็นนักผจญภัยเหมือนกันใช่ไหม ใช่ นี่มัน สีอันสูงส่ง ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ พวกเราตัดสินความสามารถของคุณตามแสงที่ปรากฏบนอุปกรณ์เวทมนต์ค่ะ ท่านฟาฟิเมียคะ ผลลัพธ์ของมันคือ เธอเป็นอะไรล่ะ นี่มันบ้าอะไรของเธอเนี่ย มหัศจรรย์มากค่ะ เอ๊ะ ผู้คนที่เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังในอดีต พวกเขาเป็นผู้กล้า ที่แสดงความสามารถมากมายค่ะ กล่าวคือ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาเลย นี่มันทำให้ฉันน้ำตาไหลเลย มาตั้งปาร์ตี้กันสามคนรวดเลยเถอะ นี่จริงจังอยู่เหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ นี่หมายความว่าคำทำนายของชาลอนถูกต้องสินะ คำทำนายของชาลอนเหรอ ท่านชาลอน คนที่เป็นสตรีตามคำทำนายใช่ไหมคะ ส่วนคนที่อยู่ตรงนี้คือฟาฟิเมียพรีเมียค่ะ เธอได้รับเลือกจากฉันให้เป็นผู้กล้าค่ะ พวกเราต้องขออภัยสำหรับคำหยาบคายด้วยนะคะ ไม่พวกเราก็เป็นฝ่ายผิดเช่นกันค่ะ ที่ทำให้ทุกคนตกใจ เนื่องจากท่านฟาฟิเมียยังไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้มากนัก พวกเราเลยคิดว่าจะให้เธอได้รับประสบการณ์ที่มากขึ้น โดยการให้เป็นนักผจญภัย ฉันรู้ว่าฉันจะเป็นอย่างนั้น ให้เอาหน้า เราประเมิน master ได้ไหม master ของท่านผู้กล้าเหรอ ทะที่พูด กล้าพูดแบบนั้นคือเธอพูดไปโดยไม่คิดนะครับ ความรู้สึกของฉันในตอนนี้ ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรนะ แสงศักดิ์สิทธิ์นี่มันอะไรกัน อ๋อ สุดยอด ฉันคิดไว้แล้วว่า master ต้องเป็นเหมือนกัน นี่มันอะไรกัน มันดูค่อนข้างแตกต่างจากของฟาฟิเมียเลย บ้าเอ้ย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกัน บ้าเอ้ย นี่มันอะไรกัน เป็น เป็นไปได้ไงกัน คำพูดใหม่นี่มันอะไรกัน เอ๊ะ ตอนที่สาม เริ่มต้นการทดสอบโอ้ถึงแม้ว่าฉันจะทำงานที่กิลด์นี้มาสิบกว่าปีแล้วก็ตาม ฉันไม่เคยเห็นคำพูดแบบนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในกิลด์ด้วย นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญ เป็นปรากฏการณ์ใหม่ชัดๆเลย มันน่าทึ่งมากเลย master นี่มันเป็นไปตามที่คาดไว้เลยค่ะ master ฮะ อะไรกัน ท่านเขา เนื่องจากคุณสามารถทำคำพูดใหม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาให้พวกเราก็ได้นะคะ มะแม้แต่ชาลอนก็เป็นกับเขาด้วยเหรอเนี่ย ดูเหมือนวันนี้จะเป็นวันที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของกิลด์แล้วค่ะ ฮะ ท่านแมคเคนซี เขาคนนั้นเป็นอดีตนักผจญภัยแรงเงิน และเป็น guild master ด้วย โอ้ ฉันรู้ ฉันเข้าใจแล้ว เธอเป็นนักผจญภัยที่ทำให้เกิดคำใหม่ขึ้นสินะ ฉันเห็นว่าเธอมีรูปร่างที่สวยงามมาก ท่านแมคเคนซีคะ นี่คือท่านฟาฟิเมียค่ะ ผู้ที่ได้รับเลือกจากคำทำนายของท่านนักบุญศักดิ์สิทธิ์ งั้นเธอคือนักผจญภัย และตรงนั้นเธอคือนักบุญตามคำทำนายค่ะ ใครจะไปคิดว่าท่านผู้กล้ากับนักบุญตามคำทำนายจะมาที่นี่ล่ะ ดูพวกเธอสิ ช่างสวยและน่ารักมากเลยละเฮ้อถ้ามีคนบอกฉันล่วงหน้าสักหน่อย ฉันจะแต่งตัวดีกว่านี้ออกมาต้อนรับพวกเธอนะ เกิดอะไรขึ้นกับตาลงหืนนี่กันวะ ตรงนี้คือท่านเขา เป็นนักผจญภัยที่สร้างคำใหม่ขึ้นมา หืมนายดูไม่เก่งเลยนะ อะไรนะ สีหน้าของนายมันทำให้รู้สึกว่านายไม่แข็งแกร่งเลยนะ และดวงตาของนายก็เหมือนกัน ไม่มีชีวิตชีวาเอาซะเลย ร่างกายของนายดูเหมือนว่าจะล้มได้ตลอดนะ เวลาที่ฉันหายใจไปทางนายนะ มันก็แน่อยู่แล้วสิฟะ แววตาของฉันมันดูไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก็ฉันเป็นเดมิริสนี่นะ ดี งั้นตอนนี้ไม่เป็นไร ตอนนี้เธอเป็นนักผจญภัยแล้ว ตอนนี้ฉันทำงานเป็น master มาสี่สิบกว่าปีแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ยังไง ฉันไม่เคยได้ยินคำว่าบ้าเอ้ยมาก่อนเลย มันบ่งบอกว่านายมีความสามารถกว่านี้งั้นเหรอ นายเป็นใครกันแน่ หรือมันบอกว่านายไม่มีความสามารถ มันบอกเท่าไหร่ล่ะ หรือมันบอกว่านายเป็นคนที่ถูกสาปแช่งจริงๆ ตัวอย่างเช่นสมาชิกของเผ่าปีศาจ นั่นมันเรื่องล้อเล่นนะ อย่างกับว่าปีศาจจะเข้ามาในดินแดนของมนุษย์ แล้วมาสอบเป็นนักผจญภัยงั้นน่ะ <laughs> อ่า เรื่องล้อเล่นกันสินะ ฉันต้องรีบลงทะเบียนให้เสร็จและออกไปจากที่นี่ซะ เรามาเปลี่ยนเรื่องอื่นกันเลยดีกว่า เสียงนั้น ไม่ว่ากรณีใด หากเราสามารถหาคำตอบได้ พวกเราจะตรวจสอบนะ พวกเธอไปต่อสู้ด้วยกันกับท่านเขาเหรอ ยกโทษให้ฉันด้วยท่านนักบุญ ในฐานะผู้รับผิดชอบกิลด์ เป็นหน้าที่ของฉันที่ต้องทดสอบว่าคนคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้น ดูท่าทางของนาย ก็เตรียมพร้อมที่จะสู้กับฉันแล้วสินะ ว้าว ความกระหายเลือดแบบนั้นสุดยอดไปเลยนะคะ master นั่นสินะ เวลาท่านเขาเอาจริง แม้แต่ท่านแมคเคนซี่ก็เอาจริงด้วย คนคนนี้อาจจะตายได้เลยนะนั่น ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันกำลังมองฉันอยู่ มันเป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเลย แมลงวัน เดมิลิสและแมลงวันเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถเข้าถึงมันได้ เพราะเผ่าปีศาจเดมิลิสมีคู่แข่งอย่างแมลงวันเป็นคู่ปรับครึ่งชีวิต เพราะเรามีกลิ่นที่เหมือนซากศพเล็กน้อย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่อันตรายเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นตัวที่โคตรจะน่ารำคาญเลยล่ะ มันไปไหนแล้วน่ะ ฉันยังมีสิ่งที่สามารถทำได้ในดินแดนมนุษย์อยู่ ฉันต้องยุติการเป็นคู่ปรับของเราที่นี่ อยู่ตรงนั้นสินะ แกนะอย่าขยับ แกไม่กล้าขยับหรอก อ๋อ ความกระหายเลือดนี่มันอะไรกัน ยังไงก็ตาม ฉันเป็นถึงอดีตนักผจญภัยไร้เงินเลยนะ ไม่มีทางแน่นอน ที่ฉันจะกลัวนายหรอก ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่าขยับเด็ดขาด พลังระดับนี้มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน นี่เขาเอาชนะ guild master ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเหรอเนี่ย master น่าทึ่งมากเลยค่ะ เป็นไปตามที่คาดไว้เลยนะคะท่านเขา ไม่มีอะไรเลย มะ มันหนีไปแล้ว เนะนายเป็นใครกัน หืม ตาแก่ ทำไมถึงไปหลบอยู่ตรงนั้นน่ะ มีเรื่องอะไรน่าอายเหรอ ก็นายเป็นคนทำ นายไม่รู้ตัวเหรอ ฉันเหรอ อ่า อ่า นี่ฉันเพิ่งเอาชนะ guild master ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเหรอเนี่ย ถึงแม้ว่าพวกเราจะดูไม่เหมือนมันก็ตาม แต่พวกเราเผ่าเดมิลิสเป็นเผ่าที่มีพลังเหนือมนุษย์ เนื่องจากเรามีครึ่งชีวิตเป็นอมตะ เราสามารถใช้พลังที่เกิน limit ทั่วไปของมนุษย์ได้ หลังจากที่หลายคนชินกับมัน ในขณะที่ฉันกำลังหมกมุ่นอยู่กับแมลงวัน ฉันดันเผลอปลด limit ไปโดยไม่รู้ตัวน่ะ เฮ้ย ตาแกไม่เป็นอะไรใช่ไหม ทำไมท่าทางของนายมันน่าหงุดหงิดจัง ตอนนี้ฉันรู้ถึงความสามารถของนายแล้ว นายผ่าน ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ท่านแมคเคนซี่ เหมือนฉัน เหมือนฉันจะเห็นความทรงจำก่อนตายในหมัดนั้นของนายเลย แต่ว่าฉันเป็นเดมิลิสนะ master ไม่ดีใจเหรอ ที่ตอนนี้พวกเราสามารถไปประจญภัยด้วยกันได้แล้วนะ่ะ หน้าของเธอใกล้ไปแล้วนะ ยินดีด้วยนะคะ ท่านเขา ขอโทษนะ ชาลอน ดูเหมือนว่าฉันจะทำให้เธอกลัวนะ มะ ไม่ค่ะ ฉันแค่กังวลเกี่ยวกับท่านเขาค่ะ ดังนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ เธอเป็นคนดีจริงๆนะ ชาลอน มะ ไม่ เขาหรือชื่ออะไรนี่ละ เอาเลย นายสมควรที่จะได้รับมัน น่ะ นั่นมันเหรียญแรงเงินนี่นะ เด็กใหม่นั่นจะได้เป็นแรงเงินเหรอ บ้านะ นี่ นี่ล้อฉันเล่นหรือไงเนี่ย ถ้าฉันยอมรับมัน ฉันก็จะโดดเด่นนะสิ ฉันไม่ต้องการมัน มันดูเหมือนมีกลิ่นแปลกๆ อ๋อ นี่หัวนายเพี้ยนไปแล้วหรือไงฮะ นายกำลังจะกลายเป็นเงินเชียวนะ ตาแก่ คุณไม่ใช่คนเดียวที่โกรธนะ ไม่มีใครสักคนสงสัยเกี่ยวกับพลังของฉัน และการทดสอบเลยเหรอ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมรับการจัดแรงของฉันให้เป็นแรงเงินจากคุณหรอก คุณวางแผนที่จะรับผิดชอบยังไงล่ะ ที่ฉันใช้ความสามารถนี้ไปล่ะ น่ะ นั่น ฉันจะเริ่มจากแรงไอรอนก่อน เพราะจะดูหลายๆอย่างว่ามันจะเป็นยังไงนะ นอกจากนี้ฉันยังไม่มั่นใจว่าฉันจะเป็นนักผจญภัยหรือเปล่า หลังจากนั้นฉันก็ยังมีเลเวลแค่หนึ่งด้วย เลเวลหนึ่งเงินเหรอ มันเป็นความจริงค่ะ ท่านแมคเคนซี่ ฉันประเมินแล้ว แล้วก็ขอโทษเขาไปแล้วด้วย อย่างนั้นแม้แต่นักบุญก็ยังพูดแบบนั้น ฉันตีนายด้วยความบังเอิญนะ ฉันรู้ ถ้านายว่าอย่างนั้นล่ะก็ อ่า ขอบคุณมาก หืม ฉันก็ไม่ว่านะที่ฉันจะเริ่มต้นที่ rank Iron น่ะ พวกเราได้ตัดสินใจแล้ว ว่าคุณจะได้อยู่เหนือ rank Bronze ค่ะ ไม่ ฉันจะไปผจญภัยกับ master ฟาฟิเมีย เธอน่าจะเป็นนักผจญภัย rank Bronze นะ แต่ฉันอยากไปกับ master นี่นะ เธอจะต้องไม่ทำอย่างนั้น ฟาฟิเมีย สิ่งที่ master กำลังจะพูดคือ ถึงเวลาที่เธอจะต้องฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วล่ะ สำหรับฉัน ด้วยตัวเอง ตอนนี้ฉันจะแนะนำเธอในแต่ละขั้นตอน จนกว่าเธอจะไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งฉันอีกต่อไป ถ้าเกิดว่าฉันไม่สามารถเก่งขึ้นไปได้อีกแล้วล่ะ หากเธออยากไปผจญภัยกับฉันแล้วก็ เธอต้องมี rank ที่สูงกว่าฉันก่อนนะ ฉันจะตั้งตารอนะ เพื่อดูการเติบโตของเธอน่ะ มาส master master ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยล่ะ คู่คู่คู่เป็นไปตามแผนที่ฉันวางไว้เลยฮะ ฟาฟิเมียมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่เธอได้ประสบการณ์มากขึ้น เมื่อเธอได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นผู้กล้า เธอก็จะมีขบวนพาเหรดในตอนเที่ยงวัน และงานเลี้ยงในตอนกลางคืน ชีวิตที่สวยงามในวังหลวงรอเธออยู่ เธอจะสามารถไปเข้าเฝ้าพระราชาได้อย่างแน่นอน เธออาจจะไม่ลืมสิ่งที่ไม่สำคัญในชีวิต เช่นฉัน และนั่นฉันจะได้ใช้ชีวิตอยู่เงียบๆ โดยไม่ต้องเอาเปรียบ ชาลอน ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลย ถ้าอย่างนั้นท่านฟาฟิเมียคะ เรามีภารกิจที่ยากให้พวกคุณทำค่ะ เขาอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากมากสำหรับคุณ เนื่องจากคุณยังไม่มีประสบการณ์มากนักในการต่อสู้ แต่ไม่มีปัญหา อีกอย่างฉันเป็นผู้กล้าที่ชาลอนเลือกอีกด้วยนะ ดี ดี นั่นละความมุ่งมั่น ถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วล่ะ เขาเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างตัวใหญ่นะ แต่เขาก็ฉลาดจนไม่น่าเชื่อเลยล่ะ เขาใช้ดาบที่ทำมาจากฟันของมังกรน่ะ เขาเก่งเวทมนต์ที่เกี่ยวกับเวทแห่งความตายด้วยนะ เราบอกได้ว่าเขามีดวงวิญญาณทั้งหมดแปดดวง อืม เขามีชื่อว่าวาซาร์น่ะ เขาเป็น berserker ที่อยู่ระดับสามนะ พวกเราไม่ได้ขอให้พวกคุณทำตอนนี้ แต่ อืม ฉันไม่ค่อยชอบที่จะทำมันให้คุณ แต่วาซาร์น่ะได้ตายลงไปแล้วนะ อะ อะไรนะ นี่พูดจริงเหรอ ใช่ และคนที่ทำสิ่งนั้นคนเดียวก็คือ master ไงล่ะ ไม่นะ เนบิวล่าสตอม ว้าว โวกานิส เร็วเข้า รีบส่งกองทัพเข้าไปเร็ว เฮ้ย ไทเวฟ โวกานิส นี่นายทำอะไรลงไปนะ่ะ ฮะ นี่พวกเธอไม่เห็นด้วยกับที่พวกเราเพิ่งฆ่ามนุษย์เหรอ นายนี่มันโง่จริงๆ ที่ไม่ทำตามแผนของฉันน่ะ อย่าไปสนใจรายละเอียดแบบนั้นไปหน่อยเลยน่าลูเวียนา ที่เราฆ่าพวกมันไป นั่นมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนี่ โวกานิส คะเข้าใจแล้ว ฉันรู้แล้วน่า การคืนชีพไม่สามารถใช้ได้ทัน เดิมทีโวกานิสก็ได้รับมอบหมายให้ทำความเสียหายให้กับทัพหน้าด้วย อย่างที่ฉันคิดงานที่เกี่ยวกับผู้นำไม่เหมาะกับเขาจริงๆ มีแค่แคปโซเดียที่เป็นคนคิดแผนการรบของพวกเรา ไม่มีใครสักคนที่เข้าใจสถานการณ์เลย แคปโซเดีย ก่อนวันที่จะเกิดศึกครั้งใหญ่ ไม่ว่าเขาจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม เขามักจะมาหาพวกเราพร้อมกับแผนการที่ยอดเยี่ยมที่สุดเสมอ เขาเป็นคนที่วางแผนทั้งหมด แล้วก็เป็นคนเจรจากับพวกเผ่าปีศาจทั้งหมด เขาดูเหมือนผู้นำของสี่ราชาสวรรค์เลย พวกเราดูเหมือนเป็นแค่ส่วนเสริมแค่นั้นเอง ไม่มีแคปโซเดียกองทัพของจอมมารก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย เฮ้ย ลูเวียนา ระวัง ดูเหมือนจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะ นายช่วยเราไว้นะ บราเชล โวกานิส กลับไปแนวหน้าซะ อะ ฉันยังไม่ได้ให้คำสั่งกับนายเลย กลับไปได้แล้ว แล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ บราเชล บางทีอาจจะเป็นนายเหรอ อย่าลืมไป ฉันน่ะเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพจอมมารนะ ฉันจะออกคำสั่งให้กับกองทัพของเธอ ลูเวียนา ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ แต่อย่าลืมไปแล้วว่าจอมารคือผู้บัญชาการสูงสุดของพวกเรา อย่าทำผิดพลาดล่ะ เฮ้ย ความคิดของนายไม่ได้กำลังดูถูกจอมมารอยู่ใช่ไหม ฉันไม่เคยพูดอะไรอย่างนั้นเลยนะ แต่ แต่สิ่งที่เธอกำลังพูดอยู่นั้น มันน่าจะถูกต้องนะ นี่นายคิดจะไปไหนนะบาเชล เรายังมีศัตรูที่ต้องกำจัดอีกนะ ฉันจะกลับไปรายงานที่เมืองปีศาจ มีบางอย่างที่ฉันต้องทำ มันมีอะไรที่สำคัญไปกว่าการไล่ตามศัตรูกันล่ะ หรือบางที หรือว่านายกำลังวางแผนที่จะอยู่ในห้องทดลองของตัวเอง แล้วก็เล่นของเล่นของนายกันล่ะ ลูเวียนา นี่เธอไม่รู้คุณค่าของเล่นอันนี้จริงๆเหรอ สักวันเธอจะได้รับมันเองเมื่อเสร็จ พวกเราจะเปลี่ยนสงครามนี่เอง บอกฉันทีแคปโซเดีย ทิศทางไหนที่พวกเรากำลังจะเดินต่อไปกัน